เอาชากาแฟสาดหน้าแอร์โฮสเตสสจ๊วตก็มีเคยตบตีบนเครื่องบินไหมแอร์โฮสเตสหัวสูงอาชีพนี้ไม่สามารถทำได้ตลอดชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ flywithcream ค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับครีม วันนี้นะคะ ครีมจะมาพูดถึงด้านมืดของงาน แอร์โฮสเตส ค่ะ ที่ทุกคนคาดไม่ถึง หรือบางคนอาจจะรู้แล้ว ซึ่งเรื่องที่ครีมจะพูดต่อไปนี้นะคะ ครีมขอย้ำว่ามันมาจากประสบการณ์ของครีม และเพื่อนที่เป็นแอร์ตะวันออกกลางเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะ ขอความกรุณาทุกท่านครีมจะ ไม่ใช้เสียงเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น จะเป็นเสียงครีมนี่แหละที่เป็นเรื่องเล่านะคะ เพราะว่าครีมสรุปออกมาเพียง 10 ข้อเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นน้องๆจะชอบถามครีมว่า พี่ครีมเคยมีคนตบตีกันบนเครื่องบินบ้างไหม อันนั้นยังไม่พีค แต่อันนี้พีคก็คือ พี่ครีมคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยวไปเลโอเวอร์เราได้เที่ยวจริงไหมคะ และบางคนก็ชอบถาม อาชีพเนี้ยดูน้องเรียนจบมาตั้งปริญญาตรีอะทำไมต้องมาเป็นแอร์โฮสเตส ซึ่งวันนี้ค่ะครีมจะมาตอบให้ทุกคนฟัง มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ เรียนมาตั้งสูง จบป.ตรี บางคนจบป.โท ทำไมมาเป็นแอร์โฮสเตส อาชีพนี้ดูไม่เห็นมีอะไรเลย ก็แค่ ดูดี สวย แต่ติดๆเว้นละกันจะชอบโดนคำประมาณนี้ค่ะ ตลอดเวลา บางคนจะชอบโอเคน้องน้องจบมาขนาดไหนน้องไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม ซึ่งคิมขอบอกเลยว่าอาชีพของเราไม่ใช่แค่การเสิร์ฟ chicken or beef อย่างที่หลายๆท่านเข้าใจ เราทำมากกว่านั้นนะคะ ลองคิดภาพตามนะคะ อย่างเช่นเวลาที่มีผู้โดยสารหมดสติบนเครื่องบิน ใครที่เป็นคนช่วยคุณ แอร์โฮสเตสสจ๊วตอย่างพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นคนช่วยชีวิตนะคะ ผู้โดยสาร และมันมีอีกหลากหลายหน้าที่ที่พวกเราทำและ คุณผู้โดยสารไม่ทราบค่ะ เพราะว่าบางทีผู้โดยสารจะหลับอยู่อีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีที่ 2 พี่ครีมเคยตบตีบนเครื่องบินไหม อันนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ รุ่นพี่แล้วก็รูมเมทเก่าเคยเล่าให้ฟังนะ นั่นก็คือเคยมีกรณีที่สจ๊วตต่อยกันค่ะ แต่เขาไม่ได้ต่อยกันต่อหน้าผู้โดยสาร เพราะว่าสายการบินที่ครีมบินเคยบินนะคะ เขามักจะพูดเสมอว่าถ้าเวลาทะเลาะกัน เราจะคุยกันเงียบๆในแกลลี่ ก็คือในห้องครัว แม้กระทั่งหัวหน้าจะดุลูกน้องอ่ะ มันเป็นคำสั่งเลยนะ you ห้ามดุลูกน้องต่อหน้าคนอื่น เพราะมันดูไม่ professional และผู้โดยสารก็ไม่ได้อยากรับรู้ด้วย แล้วคือมันดูไม่สุภาพอะค่ะ ทุกครั้งเวลาที่เขาต่อยหรือทะเลาะกันอะเขาจะทะเลาะกันในห้องครัว แต่มันก็น้อยนะที่ต่อยแล้วตบตีกัน และอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ บางทีผู้โดยสารต่อยกันเองก็มีค่ะ แต่เวลาทุกครั้งที่มีเรื่องแบบเหมือนผู้โดยสารเอาชากาแฟสาดหน้าแอร์โฮสเตสสจ๊วตก็มีแต่น้อย คือถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย คือการทำร้ายร่างกายอะค่ะจะยึดตามหลักกฎหมายของประเทศที่เรา land ก็คือจุดหมายปลายทาง อย่างเช่นถ้าจุดหมายปลายทางของคุณคือดูไบ เราก็จะต้องยึดตามกฎหมายของดูไบ นั่นก็คือการทำร้ายร่างกายมันไม่ได้ ก็คือมันไม่ดีนั่นเองอะค่ะทุกคน คือปกติจะไม่ค่อยทำกัน 2 ข้อแล้วนะ ไปต่อข้อที่ 3พี่ครีมคะเคยแอบแซบกับนักบินหรือว่าสจ๊วตด้วยกันบ้างไหมคำถามนี้นะคะ พี่ครีมขอบอกเลยว่าเรื่องของ เซ็กส์ขอโทษ เรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่มันเป็นเรื่อง private คือเป็นเรื่องส่วนบุคคล เราจะไม่ค่อยยุ่งกัน แต่เราจะรับรู้ก็ต่อเมื่อแจ็คพอตบังเอิญคุยหรือ กับผู้ชายคนเดียวกัน ประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็นเรื่องใหญ่ และอันเนี้ยเพื่อนหรือคนรอบข้างบางทีไปบินก็จะรู้ค่ะ และอันนี้นะคะ บอกเลยว่าเราไม่มีกรณีตบตีกันแย่งผู้ชายไม่มี อันนี้เป็นอะไรที่คิมรู้สึกเซอร์ไพรส์นะ คือสาย คิมไม่รู้แต่คิมว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงก็ไม่ได้ตบตีกันเพราะผู้ชายอยู่แล้วอะเท่าที่คิมเคยเห็นนะคะ คือส่วนใหญ่เหมือนจับได้ก็คือเลยตามเลย ก็คือบางคนก็ไปบอกเลิกผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ที่คิมเห็นมักจะเป็นแบบนั้น และกรณีที่ 4 พี่คิมทำไมโควิด-19 สายการบินอะยังให้แอร์โฮสเตสสจ๊วตไปบินอยู่ อาชีพนี้มันสวยจริงไม่ใช่หรอพี่อะไรอย่างเงี้ย เงินเดือนก็เยอะ แต่ทำไมความเสี่ยงดูเยอะจัง คือพี่บอกเลยว่าตอนที่มีอีโบลา มีซา อันนี้ไปถามรุ่นพี่มานะคะ เขาก็ยังให้บินกันปกติค่ะ แต่สมัยนั้นโรคแบบอีโบลากับซายังไม่หนักเท่าโควิด-19 พอมันเกิดโควิด-19 ขึ้นมา พี่คิมเป็นคนหนึ่งที่เคยบินเที่ยวบินที่มีผู้โดยสารติดโควิด-19 แต่คิมไม่ติด โอเค เดชะบุญนะคะ คิมก็ขอบคุณ การจะบอกก่อนเลยว่าการที่คุณบินกับผู้โดยสารที่ติดโควิด-19 มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะติดโควิด-19 ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญ คืองานก็คืองานนะคะ ถ้ารัฐบาลเขาไม่ได้ประกาศปิดประเทศหรือปิดไม่ให้เราบินเข้าไปอ่ะ มันเป็นธุรกิจอะเนาะ วงการการบินธุรกิจเลย ก็คือธุรกิจอะเขาก็ต้องบินไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ ในเมื่อเราเซ็นสัญญา contract มาเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องรู้กฎกติกาหน้าที่ค่ะ และไปข้อที่ 5 นะคะ เรื่องที่น้องๆก็ถามกันเข้ามาว่าอ้าวพี่คิมได้เที่ยวรอบโลกเลยดิ ชีวิตดูดี ตั๋วเครื่องบินราคาถูกแน่นอน ถึงเรื่องตั๋วถูก โอเค ตั๋วถูกจริงค่ะ แต่ตั๋วที่น้องใช้คือตั๋ว staff ตั๋ว staff ในที่นี้ก็คือตั๋วพวกแบบ standby อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน คือเราจะต้องไปยืนต่อแถว คือถามว่าต่อแถวไหมมันก็ feel นั้นแหละทุกคนเหมือน feel ต่อแถวขึ้นเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้เลย แต่ทุกคนครีมเคยยืนต่อช่วงที่ high season อะครีมรอที่สนามบิน วันหนึ่งเต็มๆอะครีมจำได้ที่ครีมไม่ได้นั่งเครื่องบินอะกลับบ้านเพราะครีมต้องรอจนกว่ามันจะมี empty seat ให้ครีมไปนั่งได้ อะไรประมาณนี้ทุกคน คือตั๋ว staff มันดีไหมก็ดีมันดีทุกคน เพราะว่าเราก็ได้ไปเที่ยวรอบโลกโดยใช้สิทธิ์ตั๋ว staff นะคะ โดยการที่เราจ่ายถูกกว่าคนทั่วไปก็ถูกกว่าเยอะ เราจ่ายแค่แบบบางทีจ่ายประมาณแบบ 10%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ แล้วพี่ฮิมเป็นแอร์มาเกือบประมาณแบบ 5 ปีอะพี่ฮิมไปเที่ยวโดยใช้สิทธิ์ตั๋ว staff น้อยมาก เพราะว่าทุกครั้งที่พี่คิมได้ตั๋วบินนะคะ พี่คิมก็จะกลับไทยตลอด อันนี้คือแล้วแต่คนไง ประมาณนี้เราก็จะเลือกใช้สิทธิ์ไม่เหมือนกันนะคะ ที่ 7 เลยละกันนะคะ เรื่องที่ว่า สายการบิน ให้เงินเดือน เยอะชีวิตพี่คิมก็น่าจะดูแบบอู้ฟู่แอร์โฮสเตสสจ๊วตหลายคนก็น่าจะเก็บเงินได้เยอะ อันนี้ขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเก็บเงินได้เยอะได้น้อยอะทุกคน แล้วบางคนก็จะบอกว่าแอร์โฮสเตสหัวสูง อันนี้พี่คิมจะเล่าให้ฟังว่าเคยได้ยินแบบ ก็รู้สึกสะเทือนใจนะที่มีคนคิดแบบนั้น แต่เราห้ามความคิดเขาไม่ได้ เขาพูดอย่างนี้แล้วแบบแอร์โฮสเตสสจ๊วตส่วนใหญ่แบบหัวสูงชอบซื้อของแพงเกินตัว มันจะมีอยู่2กรณี 1 เพื่อนพี่บางคนเขารวยอยู่แล้ว แล้วเหมือนเขามาบินแบบเพื่อ <laughs> เที่ยวอะไรประมาณนี้ทุกคน รู้ไหมว่าการทำงานทำให้ชีวิตของคนมีค่านะคะ จริง เราจะรู้สึกแบบอย่างน้อยฉันก็ชอบในสิ่งที่ฉันทำอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าถามว่าพวกเราหัวสูงไหม พี่คิมเป็นแอร์คนหนึ่งที่ไม่ค่อยใช้แบรนด์เนม อย่าไปเหมาว่าทุกคนอะใช้แบรนด์เนม เพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันนะ แล้วการที่เขาหาเงินมารายได้เท่านั้น แล้วเขาอยากจะเปย์ตัวเอง มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะ แต่ว่าบางคนก็ชอบว่าแอร์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเงินเก็บ อันนี้พี่คิมก็จะไม่ตอบแทนใคร เพราะพี่คิมมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆด้วย และไปอีกประเด็นหนึ่งข้อที่8 แอร์โฮสเตสมีลูกไม่ได้ อันนี้ไม่จริงค่ะ คือถ้าคุณบินไปได้หมด1 contract เขาเคยเขียนไว้ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าตอนที่คิมอยู่นะ Contract ที่คิมได้ก็คือว่าห้ามมีลูกตอนที่บินใน contract แรก contract แรกคือ 3 ปี ก็คือตอนเป็นแอร์3ปีแรกอะห้ามมีลูก ใช่ที่เขาพูด แต่ contract ถ้าเลย 3 ปีแล้วมีลูกได้ประมาณนี้แต่แต่งงานได้ปกตินะคะ แล้วก็กรณีที่ข้อที่เท่าไหร่ละข้อที่ 9 ข้อที่ 9 พี่ครีมก็ขอแชร์ให้ฟังละกัน ว่าอย่างเช่นในกรณีที่เขาพูดว่า เออแอร์โฮสเตสแบบไปเลโอเวอร์เดี๋ยวก็ได้ไปเที่ยวอีกแล้ว เที่ยวนั่นเที่ยวนี่ hello น้องคะโลกแห่งความเป็นจริงอะ ตอนที่ไป land ถึงจริง ๆอะเราก็นอนนะคะ ไม่ได้เที่ยวเยอะอะไรขนาดนั้นเลย ถ้าถามว่าเที่ยวอะ อ่ะอย่างเช่นพี่คิมอยากไปนิวยอร์กใช่ปะตอนนั้นเขาให้เลประมาณแบบพักนะคะเลโอเวอร์24 ชั่วโมง ถามหน่อยว่าพี่คิมได้เที่ยวครบไหม ไม่ครบ เราก็ต้องนอนนะคะ เพราะว่าบินไปอ่ะมันก็10กว่าชั่วโมงแล้วพี่คิมเป็นคนอ่ะคิมไม่ใช่robot อ่ะคิมก็ต้องนอน แล้วถ้าถามว่าเก็บครบไหมไม่ครบ แต่ว่าแบบ once in a lifetime อ่ะ I ได้ไปเหยียบนิวยอร์กแล้วนะ you คือ feeling มันก็จะเป็นแบบเออเหมือนเที่ยวแบบจิบๆอะทุกคนแบบนิดนึงนิดนึง ถ้าอยากแบบไปเที่ยวจริงๆอ่ะเราต้องใช้ตั๋ว staff แล้วไปเที่ยวเองตอนวันหยุด แต่ว่าอย่างบาง destination ที่เขาให้เราแบบ ไปพัก 72 ชั่วโมง 50 ชั่วโมง คือน้อยมากนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งมาลดีฟฝากทุกคนเราบินไปมาลดีฟจริง แต่ว่าเรามองจากหน้าต่างแล้วก็ bye แบบ bye มาลดีฟเพราะว่าเราไม่ได้ land เราไม่ได้ลงไปพักที่มาลดีฟนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ แอร์โฮสเตสสจ๊วตเป็นงานที่comfort zone มาก ๆ และบางคนที่บินนาน ๆ เขาก็จะติดสิ่งเล็ก ๆ สิ่งนี้ค่ะ ที่เรียกว่า comfort zone หลายคนนะคะ ที่แบบบิน บินไปแบบปีหนึ่งมันผ่านไปเร็วยิ่งกว่าดีดนิ้วอีกอะน้อง ถ้าถามพี่นะ พี่จำได้เลยว่าเฮ้ยเดือนหนึ่งมันผ่านไปเร็วมาก เพราะว่าเมื่อก่อนบินหนักไงคะ แล้วพอแบบบินไปเรื่อยๆแล้วก็ enjoy เหมือนเราก็แบบติด comfort zone ตรงเนี้ย มันจะทำให้ เหมือนเวลา ยิ่งเราอายุมากขึ้นนะทุกคนเราจะไม่ค่อยกล้าออกไปเสี่ยงว่าเออถ้าฉันเปลี่ยนงานนะถ้าฉันไม่ทำงานแอร์โฮสเตสเหมือนเดิมอะจะมีงานไหนที่ให้ฉันได้แบบเป็นแสนแล้วได้ไปรอบโลกอะไรอย่างนี้อีกไหม คืออันเนี้ยมันเป็นข้อเสียของอาชีพแอร์เพราะว่าอาชีพเนี้ยไม่สามารถทำได้ตลอดชีวิตค่ะ คือจริงๆอ่ะ company ทุกสายนะคะเขาก็จะกำหนดไว้เลยว่าคุณทำงานได้ถึงกี่ปีถึงเกษียณ แต่ว่าแอร์โฮสเตสตัวที่พี่คุยอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะมีการที่รุ่นพี่senior นะคะเขาก็จะมีแบบพวก invest ในพอร์ตหุ้นในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละคนจะมีวิธีการไม่เหมือนกัน แต่อย่างที่พี่คิมบอกเลยว่า อาชีพเนี้ยมันไม่ใช่safe zone ตลอดชีวิต เราทำไม่ได้ตลอดชีวิตแล้วมันมีความเสี่ยงสูงในเรื่องของ การนอนที่ไม่เป็นเวลา และไหนสุขภาพที่จะต้องแลกมา เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเออเราบินไปนานๆอ่ะสุขภาพเราเสียอะไรไปบ้างประมาณนี้ค่ะ คือจะรู้อีกทีก็ตอนที่กลับมาตรวจที่ไทย ประมาณนี้ทุกคน แต่ก็อย่างที่พี่คิมบอกอะทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่สวยหรู perfect หรอก มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นอะคุณรับได้กับเงื่อนไขตอนที่คุณเลือกไหม ถ้าคุณรับไม่ได้ คุณก็แค่ step back หรือว่าเตรียมแผนสำรองให้ออกมา แค่นี้ เพราะว่าอย่างเช่น ถ้าพี่พิมพูดเลยโควิดก็ทำให้เราเห็นว่า โอเค หลาย ๆ อย่างมันไม่แน่ไม่นอน และบางทีมันไม่ใช่แค่อาชีพแอร์โฮสเตสอาชีพเดียวนะคะ ที่ได้รับผลกระทบ คิมมองว่า ทุกภาคส่วนทุกอาชีพอะได้รับผลกระทบหมด ให้ทุกคน stay positive นะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่าง คือในเมื่อเราเลือกมันไม่มีของ ในเมื่อเราต้องเลือกทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีของฟรี ทุกอย่างเราต้องแลกมันมาทั้งนั้น แลกมันมาด้วยความรู้ความสามารถ บางทีก็อาจจะแลกมาด้วยกับสุขภาพของเรา ซึ่งสุขภาพมันก็แล้วแต่คน บางคนอาจจะดูแลตัวเองดีก็ได้ ประมาณนี้นะคะ พี่คิมก็อาจจะแชร์ให้ทุกคนฟัง แต่ว่าเพื่อนพี่คิมหลายคนที่ออกจากแอร์เขาก็บอกว่าตอนที่เขาเป็นแอร์เขาไม่ได้กลับมาในเทศกาลสำคัญ งานแต่งงานของเพื่อนสนิท วันเกิดพ่อแม่ไม่ได้อยู่ฉลองกับพ่อแม่อะไรประมาณนี้ค่ะ คือมันก็จะแบบมีmoment สำคัญสำคัญที่ ตัวแอร์สจ๊วตเองไม่สามารถที่จะลาหยุด มาได้อะทุกคน แล้วเราก็ไม่ได้กลับบ้านกันบ่อย เราก็ต้องเลือกแล้วก็ต้องแลกอย่างที่พูดเลย แล้วอย่างเวลาถ้าญาติเราเสีย เราจะต้องทำเรื่องนานมาก เพราะเขาจะพูดเลยว่าโอเค ถ้าญาติคนนี้ไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่หรือสืบเชื้อสายหรือแบบโดยตรงอะ่ะ เขาก็จะแบบไม่ให้เรากลับนะ ของที่คิมเจอเพราะคิมเคยขอเหมือนกัน มันก็จะประมาณนี้ค่ะ คือก็อย่างที่คิมบอกเลยว่าเราก็ต้องเคารพกฎกติกาของบริษัท คือทุกอย่างอะค่ะ เราเลือกที่จะเก็บสิ่งดีๆเอาไว้ หรือเราเลือกที่จะทิ้งสิ่งแย่ๆเอาไว้ ก็แล้วแต่เลย แต่คิมมองว่าทุกอาชีพอะมันทำให้เราได้ประสบการณ์และทักษะใหม่ๆเสมอ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำมาประยุกต์ยังไง และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็แชร์ออกไปนะคะ เพราะนี้มัน based on ครีม ประสบการณ์ของครีมแล้วก็เพื่อนครีมนั่นแหละ แต่ถ้าทุกคนเห็นต่างพี่น้องคนไหนนะคะ ที่เป็นสายการบินเหมือนกันอยากจะคอมเมนต์เพิ่มก็คอมเมนต์ได้เลย แต่อันนี้ครีมขอบอกก่อนนะว่าอันนี้มันมาจากประสบการณ์ของครีม และอย่าเอาก้าวที่100ของคุณมาเทียบกับก้าวที่1หรือก้าวที่10ของใคร เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าวันนั้นอะครีมเจออะไรบ้าง แล้ววันนั้นเพื่อนครีมเจออะไรบ้าง ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ครีมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ